ผู้สื่อข่าวรายงานจากสาธารณประโยชน์โคกขุมปูนตำบลสามพร้าวโดยมีการปิดประกาศป้ายคำสั่งให้รื้อสิ่งปลูกสร้างตั้งแต่ฝั่งตรงข้ามศูนย์อนามัยเขต 8 อุดรธานีมาจนถึงซอยทางเข้าหอพักจันเคียงดาวเนื่องด้วยกระทรวงสาธารณสุขแจ้งขอใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์แปลงโคกขุมปูนเนื้อที่500ไร่เพื่อดำเนินการจัดตั้งวิทยาลัยแพทยศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกวิทยาเขตอุดรธานีโดยอำเภอเมืองอุดรธานีให้อบต.สามพร้าวค่ะตรวจสอบว่ามีการเข้าใช้ที่ดินของรัฐก่อนได้รับอนุมัติให้ใช้หรือมีราษฎรเข้าบุกรุกทำประโยชน์โดยพลการหรือไม่ค่ะซึ่งอบต.สามพร้าวได้ตรวจสอบแล้วนะคะก็พบว่าได้มีการบุกรุกเข้าทำประโยชน์และสร้างสิ่งปลูกสร้างในที่ดินสาธารณะแปลงดังกล่าวค่ะจึงได้อาศัยความตามพรบปกครองท้องถิ่นพุทธศักราช 2457 มาตรา 122 ค่ะประกอบระเบียบกระทรวงมหาดไทยขอแจ้งให้ผู้บุกรุกออกจากที่ดินและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างในที่ดินออกไปจากที่สาธารณประโยชน์ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่งโดยก่อนหน้านี้ราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวค่ะได้เดินทางไปที่อบต.สามพร้าวขอขยายเวลาการยื่นอุทธรณ์เพื่อเตรียมหลักฐานเอกสารเพราะว่าราษฎรอ้างว่าเข้ามาทำกินหลายรุ่นก่อนที่ทางราชการจะขึ้นทะเบียนเป็นที่สาธารณประโยชน์ซึ่งก็ได้มีคำสั่งขยายเวลาออกไปจนถึงวันที่ 7 มีนาคม 2565 ค่ะโดยมีลูกหลานของราษฎรที่เดือดร้อนได้รวบรวมผู้ที่ได้รับผลกระทบมากกว่า 150 รายแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะกลุ่มแรกจะยื่นหนังสือคัดค้านต่ออบต.สามพร้าวในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ค่ะส่วนกลุ่มที่ 2 มีเอกสารสค.1 หรือใบเสร็จภาษีบำรุงท้องที่ซึ่งจะยื่นฟ้องขอความเป็นธรรมจากศาลนางบุญทรงอายุ 57 ปีชาวบ้านสามพร้าวนะคะเปิดเผยว่าอยู่ที่นี่มาตั้งแต่รุ่นปู่ซึ่งตอนนี้นะคะตนถือว่าเป็นรุ่นที่ 4 บ้านตนนั้นมีทั้งหมด 18 ไร่แบ่งกับน้องสาวก็ได้คนละ 9 ไร่ค่ะแต่ก็ทำนาด้วยกันหากหลวงเอาที่ดินไปก็คงไม่มีที่อยู่เพราะเป็นที่ดินของปู่ย่าที่เหลือไว้ให้เท่านี้ทำนาแต่ละปีก็พออยู่ได้พอเลี้ยงครอบครัวได้รู้ข่าวตอนแรกก็ตกใจค่ะกลัวว่าจะไม่มีที่อยู่ซึ่งก็ไม่คิดจะสู้กับทางการแต่อยากขอให้มีที่ทำกินต่อไปเท่านั้นเองค่ะ